สวัสดีครับนี่ก็
ครับขอ prompt นะครับ
มาพบกับวิทยาลัยต่อมานะครับกับวิทยาลัยเทคนิค
ก็คือวิธีการพิมพ์มันไม่ตายตัวแต่ว่าในที่นี้อาจารย์จะ ตรงๆเลยก็คือขอ prompt นะครับในการ
อุบลราชธานีแหละครับผมนี่เทคนิคอุบลแหละครับนี่ครับหนุ่มรอสาวสวยแหละครับ
generate ภาพ น้องเหมียวนะครับ แมวสีส้ม
ใส่เสื้อช็อปมาแบบเท่เลยครับผมเดี๋ยวเราก็มาถามนะครับว่า
น่ารักน่ารักมีปีกอยู่บนอวกาศอย่างเงี้ย นะครับ
เขาอยู่ปีไหนล่ะครับผม
ย้ำนะสุดท้ายสำคัญเป็นภาษาอังกฤษ
หนุ่มรอครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ มาจากที่ไหนครับลูก
วิทยาลัยเทคนิคอุบลครับ
เทคนิคอุบลครับอยู่ปีไหนคะ
ปวช1ครับ
ปวชหนึ่งสาขา
เป็นภาษาอังกฤษครับ แบบนี้อ่ะ
แผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์ครับ
เทคนิคคอมพิวเตอร์ทั้งหมดใช่ไหม
พิมพ์ลงไปนะครับ เออนะ
ครับ
ขอ prompt ในการ generate ภาพแมว
อ๋อปีหนึ่งหมดเลยบ่นี่
ไม่ครับ
สีส้มน่ารักมีปีกมีอยู่บน
ไม่ครับ
ปีหนึ่ง
อวกาศ
ครับ
เราปีไหนนะ
เราไม่จำเป็น
ฝั่งนู้นปี
อ๋อ
จะเอาเป็น
ปี
ฝั่งนู้นไปจะเป็นชสอง
แมวสีส้มแบบอาจารย์ก็ได้นะครับเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้
อ๋อปีสองอ๋อเดี๋ยวครูไล่ไปทีละคนอ๋อ
นะครับอาจจะเป็นเครื่องสำอางอย่างเงี้ย
อันนี้เราปีหนึ่งชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อปูนครับ
จะช่วยในกรณีที่เราอยากจะได้
ฮะ
ชื่อปูนครับ
ภาพ
ชื่อปูนอ๋อปีหนึ่งชื่อปูน
ที่จะไม่ติดลิขสิทธิ์
ผมชื่อพรีสครับผม
ใช่ครับ
คือการให้ AI มันสร้างภาพตาม
ภูริศ
พรีสครับพอรออีหอครับ
ที่เราคิดน่ะมัน ไม่ติดลิขสิทธิ์
พริส
ครับ
พริสเนี่ยบอกด้วยเนี่ยบอก
อะไรประมาณนั้น
อ่า
ใช่ไหม
ได้
นะครับ
พี่
โปรดครับ
ดีกว่าจะไป
อ๋อพี่ได้โปรดอ๋อพี่ได้โปรดครับ
พรีส ครับ
ดูดภาพมาจากที่อื่นมา
หนุ่มหล่อพีชเหรอครับ
ครับ
แล้วก็โดน
สมมติว่าเราไปเอาภาพจากที่อื่นมาใช่ไหมถ้าไม่อยากโดนลิขสิทธิ์เราก็ต้องมีแฮชแท็กนะครับว่าการให้เครดิตเขาแต่บางทีการให้เครดิตเนี่ย
ชื่อเล่นชื่อ ฮะ ชื่อน้องแก้มอ๋อปี หนึ่งอ๋อเทคนิคคอม
ก็ ไม่สามารถที่จะ
คอมพิวเตอร์
นะครับใช้ได้เสมอไป
ครับ
อันนี้ปีไหนครับลูก
นะครับ ในปัจจุบันมี AI ในการ generate ภาพเราก็ใช้เป็นประโยชน์
ปีสองสาขาอะไรคะ
ครับ
เทคนิคคอมเหมือนกัน
อ่ะมีใคร คีย์ prompt เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเทคนิคคอมพิวเตอร์เหมือนกัน
ยกมือครับ
ปีสองชื่อ
ยกมือเลยยกมือเลย
ฮะ
แต่ฟังด้านหลังจะดี
ชื่อแพรมนะครับแพ
ยังครับเดี๋ยวรอ
อ๋อ
รมแพรม
แป๊บนึงนะครับโอเค
โอเคครับได้
เอาคนนี้ไปใช้แล้วนี่คนนี้หายไปแล้ว
ไปห้องน้ำ
เอาไปข้างหน้า
อย่างเงี้ยด้านหน้า gen นี่ยังครับ
นี่หนุ่มรอแล้วครับอันนี้ปีไหนครับลูก
อันนี้ gen แล้วครับ
ปีสองครับ
ปีสองชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเจมส์ครับ
ชื่อเจมส์ใช่ไหมอ๋อมาแค่นี้บ่
เออครับ gen ไปแล้วอ้าว
ใช่ครับ
เสร็จแล้ว
อ๋อ
ตื่นแล้วครับ
โอ้นะครับโอ้มีคนไปก่อนด้วย
คนนี้ชื่ออะไรลูก
อาร์มครับ
อาร์ม
ชื่ออาร์มแล้วครับ
ค่ะ
ไป
คนนี้ชื่ออาร์มแล้วไปแล้วอาร์มไม่อยู่แล้วครับผม
ผม ขอซูมเอานิดนึงนะครับซูมเอา
นี่แหละครับกับ เด็กเทคนิคอุบลแล้วครับนี่แหละครับ
control ค้างแล้วก็
ของแท้แล้วครับ
สองนิ้วลูบลง
เข้าได้ไหมครับ
ฝากอะไรไหมตอนนี้เราเป็นไงบ้างเรียนที่เทคนิคอุบลเป็นไงบ้างครับ
อ้าวไม่โหลดเหรอ
ก็สนุกครับแล้วก็เหนื่อย
อ๋อ
สนุกเนาะสนุกแล้วกันเนี่ย
ด้วยครับ
ดีครับผมดีอยู่ครับ
ดีไหมเยี่ยมใช่ไหมเยี่ยมครับดีแล้วครับ
เยี่ยมอยู่ครับ
แล้วที่
ครับผมเทคนิคอุบลแล้วครับ
ก็